ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมมาเสนอเมนูต้มยำไก่น้ำข้นฉบับของผมเองครับผม ครับสีสันหน้าตา น่ารับประทานเลยทีเดียวครับผม เราก็มาทำการ ชิมในเบื้องต้นนะครับ ดูจากสีหน้ารู้เลยครับว่าอร่อยแน่นอนครับผม ครับเริ่มแรกเราก็จะทำการหั่นตะไคร้ ข่า แล้วก็ หั่นข่าครับผมแล้วเราก็จะทำการเด็ดใบมะกรูด ครับต้มยำจะขาดสามสิ่งนี้ไม่ได้ครับผมแล้วหลังจากนั้นจะทำการเราะ ไก่ เอากระดูกออกครับผม เราก็จะทำการซอยไก่ไปเรื่อยๆครับผม ส่วนไก่ที่ผมใช้ก็คือจะเป็น สะโพกไก่ครับผม ผมจะทำการหั่นเนื้อเพื่อจะเอามาต้มนะครับเราก็ทำการตั้งน้ำ เราจะใส่ พริกที่เราทุบไว้แล้วก็ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดกระเทียม ครับผมหลังจากนั้นครับผมจะทำการใส่ผงปรุงรสหมู สองช้อน แล้วก็จะใส่ ผงชูรส แล้วก็จะใส่น้ำปลานะครับผม เพราะน้ำปลาที่รสนี้จะทำให้ หอมน้ำปลามากครับผมโดยส่วนตัวนะครับผมชอบหลังจากนั้นผมจะทำการ ใส่ไก่ที่ เราได้ทำการหั่นไว้ครับลงไปครับผม ครับหลังจากน้ำเริ่มเดือดนะครับผม ครับเราก็จะทำการเกลี่ยไก่ เพื่อให้ไก่ สุกได้ที่นะครับผมแล้วก็จะทำการตักน้ำคาวมันออกครับผม จะเป็นต้มปลาต้มไก่เหมือนกันครับผม ตักน้ำคาวออกครับเพื่อไม่ให้ มันเสียรสชาติครับมันจะ คาวนะครับถ้าว่าเกิด ไปยิ่งเป็นต้มปลามันจะคาวมากนะครับ ถ้าเราไม่ตักออกนะครับมันจะ กลิ่นคาวมันจะเหลือเยอะมากเลยครับ เราจะพยายามตักให้มัน เหลือน้อยที่สุดนะครับ นี่ครับตักเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ผมจะทำการใส่พริกเผาที่ได้ทำการ ซื้อมาจากเซเว่นนะครับผม เราก็จะบีบลงไปจนหมดซองเลยครับ และผมก็จะทำการ คนเพื่อ เพื่อที่จะให้ ตัวพริกเผาครับ มันกระจาย ละลายครับผม มันจะละลายสีจะเป็นประมาณนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการ ใส่ นมคาร์เนชั่นนะครับผมเราก็จะทำการใส่ลงไปเลยนะครับ ยิ่งใส่เยอะมันก็จะยิ่งอร่อยครับผมนมคาร์เนชั่นมันจะทำให้เข้มข้นนะครับ และจะทำให้สีสันน่ารับประทานมากขึ้นครับผม ครับผมใส่ลงไปเลยครับ เห็นไหมครับสีสันเริ่มเปลี่ยนขึ้นมาเลยครับผม ครับผมมันใส่เพื่อความสวยงามและเพื่อความอร่อยเลยทีเดียวครับผมสำหรับคอนดิชั่น โดยส่วนตัวผมก็จะใส่ ใส่ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะรอให้เขาเดือดอีกหนึ่งรอบนะครับ ครับพอเดือดเป็นที่เรียบร้อยครับสีสันหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับน่ารับประทาน แน่นอนครับผม เราจะไม่ไม่ทำเป็นรสจัดมากนะครับ สูตรนี้นี่ ยกสองนิ้วแน่นอนครับ หลังจาก ต้มของเราได้ที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการตัก ขึ้นเพื่อพร้อมเสิร์ฟนะครับผมเราจะตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟ นะครับน่ารับประทานไหมครับท่านผู้ชม นี่นะครับ สีสันน่ารับประทานนะครับเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีเลยนะครับผม นี่นะครับผมจะทำการชิมครับผม ครับดูจากสีหน้านะครับ โอ้ ได้การแน่นอนครับผมได้การ ยกสองนิ้วไปเหมือนเดิมครับผม